ลัคนาราศีพิจิกในเดือนธันวาคมนี้มีดาวย้ายที่ส่งผลทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะครับจากดาวทั้งหมดเนี่ย5ดวงครับส่งผลเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยนะครับเรื่องตัวตนของคุณแล้วก็เรื่องการเงินของคุณนะครับก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญทั้งหมดเลยนะครับสวัสดีครับผมอาจารย์เอจากช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับใครที่ยังไม่แน่ใจว่าคุณเป็นคนลัคนาราศีพิจิกหรือเปล่านะครับซึ่งไม่ใช่ราศีนะครับลัคนาราศีกับราศีไม่เหมือนกันนะครับใครที่ยังเข้าใจผิดว่าเหมือนกันอยู่เนี่ยกำลังเข้าใจผิดแล้วก็ต้องไปตรวจสอบก่อนนะครับที่ Line @ซินแสนะครับ @ZINZAE ใส่โค้ด456ด้วยนะครับจะรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องและจะรู้ดาวประจำตัวทั้ง10ดวงของตัวคุณเองด้วยนะครับถ้าคุณมั่นใจแล้วเรามาฟังกันเลยครับดาวดวงแรกนะครับที่ย้ายแล้วส่งผลในเดือนธันวาคมนี้ก็คือหมายเลข3ดาวอังคารครับดาวอังคารเนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่งการเงินนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่6ธันวาคมจนถึงวันที่15มกราคมปี69ครับดาวอังคารเนี่ยจะหมายถึงเรื่องของความขยันความกล้าหาญแล้วก็การลงมือทำดังนั้นเนี่ยเมื่ออังคารเข้ามาตำแหน่งนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าส่งผลโดยตรงกับความขยันของคุณนะครับคุณจะมีความกระตือรือร้นมีความแอคทีฟในการหาเงินมากขึ้นนะครับหรืออาจจะได้เงินจากผู้ชายนะครับแต่สิ่งที่คุณต้องระวังนะครับก็คือเมื่อเงินมันมาง่ายก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับคนเราพอเงินมาง่ายมันก็ใช้ง่ายนะครับมันก็จูงใจดึงดูดให้เราอยากใช้นะครับบางคนก็อาจจะมีเรื่องที่อยากได้อยู่แล้วนะครับหรือว่ามีสิ่งที่อยากได้อยู่แล้วเนี่ยบางครั้งก็อาจจะหาข้ออ้างให้กับตัวเองเช่นให้รางวัลกับตัวเองใกล้ปีใหม่แล้วนะครับให้ของขวัญปีใหม่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ขอให้ใช้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอควรแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็มันจะเดือดร้อนได้ก็ขอให้มันเหมาะสม ต่อไปนะครับก็คือ ดาวพุธนะครับหมายเลข4เป็นลำดับต่อไปนะครับดาวพุธหมายเลข4ก็จะย้ายเข้ามาในตำแหน่งตัวตนส่งผลตั้งแต่วันที่7ธันวาคมถึงวันที่26ธันวาคมนะครับต้องบอกเลยว่าดาวพุธนะครับก็เข้ามาในตำแหน่งตัวตนเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสได้ใช้ศิลปะในการเจรจาต่อรองมากขึ้นเพราะดาวพุธมันเป็นดาวของการสื่อสารนะครับเป็นดาวของการพูดคุยเจรจานะครับเข้ามาในตำแหน่งตัวตนก็ตัวคุณเองนั่นแหละครับที่มีโอกาสจะต้องพูดคุยเจรจามากขึ้นนะดาวพุธเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยเจอกับโอกาสใหม่ๆผู้คนใหม่ๆนะครับมีมนุษยสัมพันธ์กับคนมากขึ้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับถ้าในช่องนี้คุณมีเลข2ด้วยนะจะยิ่งดีมากๆเลยนะครับเลข2ที่ผมพูดถึงเนี่ยผมหมายถึงดาวประจำตัวของทุกคนนะครับเราทุกคนเนี่ยจะมีดาวประจำตัว10ดวงคือเลข1ถึงเลข0ครับรู้ไหมครับว่าดาวประจำตัวทั้ง10ดวงเนี่ยมันได้มาตั้งแต่วันที่เราเกิดนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณมีดาวประจำตัวอยู่ช่องไหนอะไรยังไงผมว่าอันนี้น่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะใครที่ฟังดวงโดยการฟังแบบลัคนาราศีหรือราศีมาโดยตลอดแล้วไม่เคยรู้เลยนะครับอันนี้แปลว่าคุณฟังข้อมูลที่ไม่มีประโยชน์มาตลอดเลยครับอยากฟังข้อมูลที่มีประโยชน์เนี่ยจะต้องรู้นะครับว่าเรามีดาวประจำตัวอยู่ตรงไหนบ้างซึ่งในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตที่บอกไปนะครับใช้โค้ด456เนี่ยคุณสามารถที่จะเปิดดูได้ครับว่าคุณมีดาวอยู่ในช่องไหน เรื่องอะไร เพราะมันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงครับ มันจะอยู่อย่างนี้ไปตลอดชีวิต เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ เปรียบเสมือนกับคุณมีบัตรประชาชนนั่นแหละครับ วันนี้คุณเปลี่ยนบัตรประชาชนได้ไหมครับ คุณมีหน้าที่แค่ไปต่ออายุบัตรประชาชน แต่คุณไม่สามารถที่จะไปขอในอำเภอเปลี่ยนหมายเลขบัตรประชาชนได้ถูกไหมครับ คุณจะเปลี่ยนชื่อก็ได้ คุณจะเปลี่ยนนามสกุลก็ได้ แต่คุณเปลี่ยนเลขบัตรประชาชนไม่ได้ เหตุผลเดียวที่คุณจะเปลี่ยนบัตรประชาชนได้คือคุณต้องจากโลกนี้ไปแล้วก็กลับมาใหม่นะ เหมือนกันครับ คุณจะเปลี่ยนหมายเลขดาวประจำตัวคุณได้ คุณก็ต้องจากโลกนี้ไป แล้วก็กลับมาใหม่เหมือนกันนะ อันนี้คือเรื่องที่สำคัญมากๆเลยที่หลายคนไม่ทราบนะครับ ถ้าเรารู้เราก็จะรู้ครับว่าดาวย้ายเข้ามากระทบกับดาวอะไรประจำตัวเราในช่องอะไร มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อย ซึ่งไม่มีนักพยากรณ์คนไหนในโลกนี้หรือช่องไหนก็ตามที่จะบอกคุณแบบเจาะจงได้ แต่ระบบที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยสามารถบอกได้ครับ ดังนั้นเนี่ยตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์หมายเลข1ครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งการเงิน เดือนนี้เป็นเดือนที่จะมีดาวย้ายเข้ามาในตำแหน่งการเงินถึง4ดวงด้วยกันนะครับ ดาวอาทิตย์ก็เป็น ดวงที่2ละนะครับที่ย้ายเข้ามาในตำแหน่งการเงิน ย้ายเข้ามาวันที่16ธันวาคมจนถึงวันที่14มกราคมปีหน้านะครับตรงช่วงนี้แหละช่วงวันช่วงเวลาตรงนี้แหละที่ผมอยากจะพูดมากเลยนะครับว่ามันคือช่วงเวลาที่นักพยากรณ์ส่วนใหญ่เขาใช้ในการแบ่งคนเป็นราศีครับคุ้นไหมครับถ้าผมพูดอีกแบบนึงลองฟังดูนะครับว่าคุ้นไหมคนที่เกิดวันที่16ธันวาคมถึงวันที่14มกราคมราศีธนูคุ้นไหมครับรู้ไหมครับสิ่งที่คุณฟังเป็นประจำจนชินหูเนี่ยมันคือการบอกตำแหน่งดาวอาทิตย์ประจำตัวคุณแค่นั้นเองครับเป็นเพียงแค่หนึ่งในดาวทั้ง10ดวงทุกคนเนี่ยจะรู้เลข1ตัวเองว่าอยู่ช่องไหนไม่เคยรู้เลยว่าดาวดวงอื่นของตัวเองอยู่ช่องไหนนะครับที่แท้จริงแล้วเนี่ยคำพูดเต็มๆที่นักพยากรณ์เขาละเอาไว้แล้วเขาไม่พูดให้ครบเนี่ยต้องพูดแบบนี้นะครับเขาจะต้องพูดบอกว่าคนที่เกิดวันที่16ธันวาคมถึงวันที่14มกราคมดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในช่องราศีธนูไหมครับเขาพูดถึงแค่ดาวอาทิตย์ดวงเดียวครับเขาไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะเขาพูดถึงดาวอาทิตย์คุณน่ะอยู่ช่องราศีนี้ซึ่งมันมีทั้งหมด12ช่องไงหลายคนผมว่าฟังถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกช็อกก็ได้หรืออาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยนะครับคือข้อมูลที่ไม่ได้ให้ข้อมูลอย่างเป็นข้อเท็จจริงมันมีเยอะแล้วผมอยากเป็นหนึ่งช่องที่ให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับก็ใครที่รู้สึกว่าข้อมูลแบบนี้มีประโยชน์นะครับก็กดติดตามกด ไลค์นะครับหรือว่ากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับเรากลับมาที่ดาวย้ายเดือนนี้นะครับอาทิตย์เข้ามาช่องการเงินคุณก็จะมีการเงินที่ดีขึ้นนะครับดีจากอะไรครับดีจากการตัดสินใจที่ถูกต้องของคุณเพราะอาทิตย์หมายถึงการตัดสินใจหมายถึงความเป็นผู้นำหมายถึงการทำอะไรแล้วเนี่ยมีเขาเรียกว่าทำงานตามระบบระเบียบที่ปฏิบัติมานะครับอาทิตย์คือผู้นำโดดเด่นกล้าตัดสินใจดังนั้นใครที่ติดขัดเรื่องเงินอยู่นะครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณมีโอกาสที่จะ หายใจหายคอได้ดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะมีโอกาสได้เรื่องของโบนัสรางวัลนะครับการประกอบอาชีพหรือการทำงานที่ทำอยู่เป็นประจำนะครับจะให้ผลตอบแทนกับคุณนั่นเองนะครับที่สำคัญที่สุดเลยก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นมิตรกับดาวพฤหัสหรือหมายเลข5ถ้าในช่องการเงินนี้คุณมีเลข5อยู่แล้วนะครับคุณก็จะได้รับอานิสงส์จากการที่อาทิตย์มันโคจรเข้ามาด้วยอาทิตย์เนี่ยเป็นศัตรูกับหมายเลข3ครับดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีเลข3อยู่ในช่องการเงินเนี่ยอาทิตย์โคจรเข้ามาแบบนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้นนะครับก็มีการขัดแย้งนะครับเพราะ1331มันคือคู่ศัตรูมันคือคู่ทะเลาะต่อไปครับหมายเลข6ดาวศุกร์นะครับก็ย้ายเข้ามาในตำแหน่งการเงินเหมือนกันครับส่งผลตั้งแต่วันที่22ธันวาคมจนถึงวันที่15มกราคม6คือเรื่องการเงินโดยตรงเลยครับแล้วก็6เป็นเรื่องของเสน่ห์หรือเรื่องของความรักด้วยนะครับเมื่อ6ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาในช่องการเงินแบบนี้นะครับก็แปลว่าการเงินจะดีขึ้นหาเงินได้ง่ายนะครับมีความสะดวกสบายในการหาเงินได้มากขึ้นนะครับมีเสน่ห์นะครับมีความโดดเด่นเกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะเพราะว่ามีดาวย้ายเข้ามาในช่องการเงินเยอะมากนะครับถ้าเดือนนี้ยังไม่มีการเงินที่ขยับขยายดีขึ้นเนี่ยแปลว่าดาวประจำตัวในช่องนี้ต้องแย่มากนะครับนะเพราะว่าดาวมันมากระทบกันแล้วมันมีแต่เรื่องร้ายๆเนี่ยโอกาสจะเป็นอย่างนั้นค่อนข้างน้อยนะครับแล้ว6กลัวอะไรครับ6ไม่ชอบ7ครับถ้ามี7อยู่ในช่องนี้แล้ว6 7เนี่ยครับการเงินที่มันจะดีก็พลิกผันเลยแต่6ชอบ3นะครับเมื่อกี้เนี่ยถ้าคุณมี3อยู่ในช่องนี้แล้ว1มันเดินโคจรเข้ามาเจอบอกไม่ดีใช่ไหมแต่มันไม่ดีแป๊บเดียวเพราะว่าวันที่22 6เข้ามาเนี่ย6เจอ3มันดีเห็นไหมมันมีเรื่องที่มันแต่ละคนมันมีความละเอียดอ่อนตรงเนี้ยที่มันไม่เหมือนกันนะครับก็จะช่วยให้คุณเนี่ยเข้าใจนะหรือว่าวางแผนชีวิตได้ง่ายขึ้นนะว่าไม่ดีไม่ดีวันไหนไม่ดีวันไหนถึงวันไหนล่ะแล้วถ้าดีมันดีวันไหนถึงวันไหนนะครับต่อไปนะครับก็คือหมายเลข5ดาวพฤหัสหมายเลข5ดาวพฤหัสเข้ามาที่ตำแหน่งโรคภัยส่งผลตั้งแต่วันที่23ธันวาคมถึงวันที่31พฤษภาคมเลข5ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่นักพยากรณ์ทุกคนจะพูดถึงอยู่แล้วทุกปีนะครับปีละ1ครั้งเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยรอบการโคจรหรือรอบการย้ายของมันเนี่ยคือปีละครั้งดังนั้นเนี่ยในแต่ละปีเราก็จะได้ยินนักพยากรณ์ออกมาพูดถึงดาวพฤหัสทุกปีอย่างน้อยครั้งหนึ่งแต่ปีนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าดาวพฤหัสย้ายหลายรอบนะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงจังหวะวงโคจรที่มันมุมมองไปแล้วมันมีการเคลื่อนที่หลายทีเข้ามาในตำแหน่งโรคภัยก็ระวังสุขภาพเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับระบบในร่างกายนะครับจริงๆพูดง่ายๆก็คือโรคคนแก่นะครับเพราะว่าเลข5มันคือดาวผู้ใหญ่ดังนั้นเนี่ยเข้ามาในตำแหน่งโรคภัยเนี่ยก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับข้อเข่ากระดูกสายตาผมหงอกนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรที่เกี่ยวกับอวัยวะเสื่อมโทรมนะตามอายุไขของมันอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือคุณอาจจะทำอะไรช้านะครับทำอะไร คิดเยอะคิดนานคิดมากกว่าปกตินะครับนะดังนั้นเนี่ยก็บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับก็ระวังความเจ็บป่วยนะครับเกิดการเข้าโรงพยาบาลแบบไม่ทันตั้งตัวหรือว่าเกิดความเจ็บป่วยแบบไม่ทันตั้งตัวอันนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับดาวดวงนี้ดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข4ดาวพุธหมายเลข4ดาวพุธเนี่ยก็ย้ายเข้ามาในตำแหน่งการเงินนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่26ธันวาคมจนถึงวันที่11มกราคมปีหน้านะครับก็ถือเป็นดาวดวงสุดท้ายครับที่เข้ามาในตำแหน่งการเงินนะครับซึ่งถือว่าเป็นดาวที่ดีนะเพราะว่าเลข4เนี่ยมันคือการเจรจาต่อรองการพูดคุยนะครับการสื่อสารอันนี้ก็จะหมายถึงการเจรจาการพูดคุยนะครับมีการพบปะกันหรือคุยกันแล้วก็มีผลในเรื่องการเงินนะครับอาจจะมีการค้าขายหรือว่าการคุยกันในแง่ของการขายของออนไลน์นะครับหรือว่าการติดต่อธุรกิจต่างๆนะครับช่วงนี้ก็จะมีโอกาสหรือว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับขอให้เลข4ที่เข้ามาในช่องการเงินเนี่ยแล้วช่องการเงินเรามีดาวที่ดีแล้วกันนะครับถ้ามีดาวที่ดีเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเจอเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในช่องนี้มีเลข8อยู่นะครับ4